เมื่อฉันเปิดได้ 200% ใน UC Station เลยซื้อแพ็คมาเปิดกล่อง
เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าไหนนี่สัก10กล่อง
วัด สวัสดีครับคุณจิรวัตรสวัสดีนะครับ
ถ้าได้มัมมี่นี่แอเธอร์ร้องไห้แล้วนะ จริง
นี่นะครับ
เรื่องนี้ต้อง
มาแล้วพี่อยู่ไหน
ครับ
โอเคครับนีโน่
เดี๋ยว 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 ไม่
ฮะ เฮ้ย เฮ้ยได้หมวกหนาว
เฮ้ยมันจะออกอีกเหรอ อีก10กล่อง คิดเปลี่ยนชื่อ
โอ้ทำไม่ได้
ไม่ออกแล้ว
เดี๋ยวมันมีใส่นี้มา
เฮ้ย
นั่นไง
ได้ มา ถ้าได้ฟาโลอีกนี่ได้มาฟาโลผู้หญิงอีกนี่แบบ จริงนะ เกินไปแล้วนะ กดข้ามเลยไหม โอ้ทำไปทำใหม่นะคะขอบคุณค่ะ โอ้น้ำพุแพ้ว เฮ้ยพี่ หัวใจจะวาย
ยิงฟรีเฉยๆ
อะไรวะ
ไม่ออก